เอาตัวรอบสี่เลยเว้ย
ถอยก่อนถอยก่อนอีกทีตั้งหลักก่อน ไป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  ไปมามามาได้เออ ยาวยาวหย่อนลงไป หย่อนลงไปเลย ฮะ กระจกเลยกระจกบ่ เออไปไปว้าว้าว้า หวาน <laughs> อยาก เออ สู้หน่อยสู้หน่อย ไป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 เออเบาๆ เออ เดี๋ยวให้ขากลับลูกป้อมก่อน เบาๆล้อตรงล้อตรงถูกต้องถูกต้องโอเค บายครับบายใครครับเนี่ย
ไปสั่งป้อม
บายช่างปลอม ไปไปไป เออเออ อ้าว หยุดก่อนหยุดก่อน ถอยถอยถอยอีกถอยอีก ถอยอีกหน่อยถอยอีกหน่อยวางน้ำน้ำน้ำ พอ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  พอพอพอ ระวังน้ำเข้าปากเทอร์โบ พอพอ พอแล้วพอแล้วค้ำแล้วค้ำแล้ว ขอวินคันหนึ่ง พอพอ เอาใบใครครับใบใคร
ไปทางป้อม
ใบช่างปราม ขอรถวินคันหนึ่งพี่รถวินคันหนึ่ง เดี๋ยวไม่ก่อนเดี๋ยวน้ำเข้าเทอร์โบอย่าบื้นอย่าบื้นไหลอย่าบื้นไหลล้อมลอยแล้วโปกมันค้ำ กระโปรงมันค้ำกระโปรงมันค้ำ รอแป๊บนึงเอารีโมทมา